โอ้เอาเฮลิคอปเตอร์เก็บด้วยชิบหายแล้วครับทีนี้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอเคแค่วางเฉยๆนึกว่าเอาไปวางไว้ข้างใน <laughs> โอเค ได้อยู่ เครื่องบินใกล้พังแล้วครับเอาไปซ่อมด้วย อ้าวผ่านแล้วเว้ย จบจนได้ โอ้ยเหนื่อยมาก โอเค นะครับไม่มี mission fail นะ จบแล้วครับนี่ครับมีโทรศัพท์เว้ยจบยังวะ เดี๋ยว โอ้จบแล้ว ดีครับดีดีดีโอเคจบแล้วครับสำหรับ GTA San Andreas นะครับ100%แน่นอนครับคราวนี้เป็น quest แบบเต็มรูปแบบที่ผมเคยทำไปเมื่อปีก่อนๆเนี่ยครับที่ทำ quest หลักไว้ ที่ก็ทำจบแล้วนะครับแล้วก็ วันนี้ครับ ทำ quest เสริมจบนะฮะแล้วก็ไม่ mission fail แล้วก็ไม่ใช้สูตรด้วยโอ้ดีครับตบมืออีกรอบหนึ่ง <laughs> ให้ตบมือให้ตัวเองนะโอเคก็ โอเคครับ จบไปแล้วนะครับก็สังเกตใน quest เนี่ย อันนี้ตัว S ไม่ใช่นะอันนี้ผมทำไปแล้ว ไม่มีแล้วครับเห็นไหมที่เหลือจะเป็นพวกบ้านเรือนอะไรหัวใจนี่ก็ไม่ใช่ quest เสริมนะหัวใจมันเป็นแค่ทำให้สนุกสนุกไปงั้นเองเป็นแฟนเรานะ แล้วก็ นะแป๊บนึงนะ ผมก็จะบอกว่าแฟนเราเนี่ยมี3คนใช่ไหม แฟนเราคือผมบอกไปยังวะผมก็จำไม่ได้คือ CJ มีแฟน3คนนะครับก็คือคนแรกเนี่ยจะอยู่เมืองหนึ่งที่เราเคยไปช่วยไว้หลาย quest หลักที่เราเคยช่วยไว้นะแล้วก็ตัวที่2เนี่ยจะอยู่ประมาณแถวนี้ครับเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ย ต้องไปลองหากันดูได้นะครับเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยไอ้ที่มันทางที่มันจะไปทางเนี้ยนะอยู่แถวๆเนี้ยลองไปดูว่ามันจะมีรูปหัวใจโผล่ขึ้นมานะครับแล้วก็ตัวที่3ก็ตัวนี้ที่เราไป sex shop มานะ <laughs> โอเค ที่เหลือก็จะเป็น quest ไม่ใช่ quest เสริมนะจริงๆมันเป็นแค่ทำเล่นๆนะอย่างนี้ก็ทำเล่นไอ้ถ้วยนี่ก็ทำเล่นไอ้นี่ก็ทำเล่นหัวใจก็ทำเล่น แต่ผมไม่เคยไม่ cast นะผมไม่รีวิวนะผมเหนื่อยแล้ว <laughs> แล้วก็ไอ้ค่ายมวยนะครับก็ใครที่สนใจก็ไปดูกันได้ที่จะเป็นร้านกังฟูนะครับส่วนเมือง3นี่ก็จะเป็นร้านมวยไทยนี่มวยไทยนี่โหดสุดแล้วนะผมเท่าที่ผมเห็นมานะแต่ไอ้เมืองแรกอย่าไปเรียนมาเลยครับแม่งกากไอ้มวยสากลนะไม่ค่อยดีหรอก โอเคแล้วตึกรามบ้านช่องนะบ้านก็ซื้อแม่งให้ครบไปเลยครับร้านตัดผมก็ลองไปตัดให้ครบทุกรูปแบบนะให้ครบแบบ 100% ไปเลยนะครับร้านปืนก็ไปซื้อปืนให้ครบ 100% แล้วก็ไอ้รูปถ้วยที่เป็นลานแข่งรถนั่นเองครับไปทำให้ครบ 100% ได้นะผมไม่ทำนะ โอเค ร้านพิซซ่าอะไรอย่างนี้ปกติ อันนี้นี่ตัว S นี้ตรงนี้นะครับนี่ S ตรงนี้จะเป็น S พิเศษเป็นการขับเรือนั่นเองครับซึ่งจะทำให้เราได้ bike skill หรือ diving skill เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ไปขับเรือได้นะลองไปทำดูอันนี้ของเครื่องบินใช่ไหมครับอันนี้ของมอเตอร์ไซค์นี่มอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนี้เมือง3จะเป็นมอเตอร์ไซค์ตรงนี้นะครับ เป็นร้านมอเตอร์ไซค์ แล้วเมืองแรกก็เป็นร้านขับรถธรรมดา ประมาณนี้ครับ โอเค ก็ขอจบ GTA San Andreas แบบสมบูรณ์แบบ 100% ครบถ้วนทุก quest ทุกอะไรทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับโอเคก็ ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามผมมาโดยตลอดสำหรับซีรีส์ GTA San Andreas เนี่ยนะก็ขอจบแล้วปิด GTA แต่เพียงเท่านี้ครับของภาค San Andreas แต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ โปรเจกต์หน้านะครับโปรเจกต์หน้าผมจะมาทำ ที่ดูไว้นะมี2เกมครับก็คือ Resident Evil 4 แล้วก็ GTA Vice City นะครับเป็นเกมก็เอามารีวิวกันใหม่นั่นเองครับสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่อง หรือว่าทำไม่ผ่านนะครับผมก็จะมาทำให้ดูว่าจะผ่านกันยังไงนะครับ โอเคก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านทุกไลค์ทุกวิวแล้วก็ทุก Subscribe ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณจริงๆนะครับก็ผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะครับก็จะไม่หยุดนะครับก็โอเคครับก็ขอปิดตัวแต่เพียงเท่านี้สำหรับ GTA San Andreas ก็ขอขอบคุณที่รับชม GTA San Andreas มาโดยตลอดก็ขอปิดไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วก็เจอกันใหม่ในโปรเจกต์หน้านะครับโอเคก็ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับเห็นไหม GJ ก็บอกยังพูดขอบคุณเลย <laughs> โอเคขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับผมเจอกันครับ